สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ของเล่นใหม่นะครับมาจาก Decathlon นะคือผมใช้จักรยานพับได้นะครับ ซึ่งจักรยานตัวนี้นะครับมันก็จะใส่ตะกร้าด้านหน้าเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะมันเป็นจักรยานพับนะครับผมก็เลยไปหานะครับตะกร้าที่ใส่ท้ายจักรยานนะก็ไปได้ตัวนี้มานะครับที่ราคา350 บาท ก็วัสดุเนี่ยเป็นโลหะนะครับพ่นสีดำเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะยึดกับจักรยานยังไงนะ ก็สำหรับตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีเป็น ชุดยึดนะครับกับอานหลังจักรยานนะ ก็เดี๋ยว จะมายึดกับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ที่ผมต้องซื้อตะกร้าข้างหลังมาก็เพราะว่า จักรยานพับได้นะครับ มันติดตะกร้าด้านหน้าไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะตรงนี้มันจะเอาไว้พับ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องหาตะกร้าด้านหลังมาใส่ ตัวนี้เป็นจักรยานพับได้ของ Giant นะครับรุ่น Expressway เดี๋ยวลองมาติดกันดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาตะกร้าลองมาเทียบดูกับตัวข้างหลังแล้วนะครับ แร็คข้างหลังแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาตัวท่อนนี้นะครับไปสอดไปด้านใต้ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ครับหมุนล็อกลงไปง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะ ไขให้แน่นสัก4รูนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ผมว่าไอ้ตะกร้านี้มันก็เข้ากับจักรยานพับได้เล็กๆเหมือนกันนะครับ ตามสเปคเนี่ยมันรับน้ำหนักได้7กิโลนะก็ถือว่า เพียงพอต่อการเอาไปจับจ่ายซื้อของแถวบ้านนะใส่ข้าวสารได้1ถุงแล้วก็ของที่เหลืออีกนะ ก็ในเมื่อมันเป็นจักรยานพับได้นะครับทีนี้ว่าเวลาใส่ตะกร้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะพับได้พอดีไหมนะ อันนี้ผมลองพับคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ติดอะไรนะถ้าเกิดว่าเรา ติดตะกร้าที่ตำแหน่งนี้นะครับสามารถพับรถได้นะก็จะมีแค่ตรงเนี่ยครับที่มันติดนิดหน่อยแต่มันสามารถเลื่อนออกมาได้นะครับ ก็ไม่ต้องมานั่งถอดตะกร้าเข้าออกบ่อยๆนะ ถือว่าสะดวกมากเลย ก็แนะนำให้ไปซื้อกันนะครับสำหรับตะกร้าท้ายรถคันนี้นะผมว่ามันน่ารักดีแล้วก็เวลาใส่ของเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นตะกร้าที่หน้ารถเนี่ยมันจะหนักหัวนะแต่สำหรับตะกร้าที่ติดท้ายเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยใส่ของหนักๆได้ก็ยังบังคับเลี้ยวได้สะดวกอยู่ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีอะไรดีๆหรือว่ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยก็จะมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ